เวลาที่เกิดความทุกข์อ่ะมันเป็นสิ่งที่มันเด่นชัดและเรียลเสมอกับเราไม่ได้พยายามที่จะทำให้มันเป็นคอนเซปต์นะแต่มันเป็นตัวเราที่เราเข้าใจมันแบบนี้จริงๆเวลาที่ทุกคน
อืม
enjoy อ่ะก็ฟังเพลงอื่นก็ได้นะแต่วันไหนที่แบบมีความทุกข์อ่ะ <laughs> ฟังเพลงนี้ก็ได้เราอยากให้เราอยากอยู่เป็นเพื่อนเขามันจริงนะไอ้ความเศร้าความทุกข์ความเสียใจอ่ะมันจริงหมดแหละแต่จริงในความเป็นจริงชีวิตมนุษย์อ่ะผมว่าไม่ว่าคุณจะสุขแค่ไหนอ่ะคุณปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะมีตอนที่คุณเศร้าอยู่ดีวันหนึ่งคนที่รักที่สุดก็จะหายไปจากเรา มันเป็นความจริงอ่ะที่เราปฏิเสธไม่ได้อ่ะแล้วเราต้องยอมรับมัน
นะคะสวัสดีค่ะเรียกว่าพี่โอหรือพี่
สวัสดีครับ
WANYAi ดี
เรียกได้ทั้งสองอย่างเลยครับ
<laughs> ขอเรียกพี่โอแล้วกันนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของวิชาจิตวิทยาก่อนทราบว่าพี่โอเรียนปอตรีจิตวิทยาทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้อะคะ
ได้ครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบมันมีความสนใจในในเรื่องการการเรียนอยู่ไม่กี่อย่างแบบชอบแบบถ้าเป็นวิทยาศาสตร์กับพวกฟิสิกส์ดาราศาสตร์อะไรเงี้ยอะไรที่มันแบบเฮ้ยจักรวาลเกิดจากอะไรทำไมถึงเกิดเป็นมนุษย์ทำไมถึงมีอะไรเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแบบมันมีแบบใหญ่ไปเลยกับเล็กไปเลยก็คือตัวเราซึ่งจากความเป็นไปได้ตรงนั้นน่ะเรียนจิตวิทยาน่าจะเข้าถึงที่เรียนได้ง่ายกว่าเพราะว่าแบบไม่ได้มีไม่ได้เก่งฟิสิกส์อะไรขนาดนั้นรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นคำตอบที่เราอยากจะเข้าใจคนอื่นแล้วก็อยากจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไร
อืม เริ่มจากอยากเข้าใจคนอื่นก่อนหรืออยากเข้าใจตัวเองก่อน
เอ่ออยากเข้าใจคนอื่นก่อนแล้วก็คิดว่าถ้าเราเข้าใจคนอื่นๆเราจะเหมือนเราจะเข้าใจอะไรเราจะหาเราจะมีคำตอบของหลายๆอย่างที่เราไม่เข้าใจ
มันมีปมอะไรที่พี่รู้สึกว่าอยากเข้าใจคนอื่นแล้วปัญหาที่พี่ไม่เข้าใจและอยากเข้าใจคือเรื่องอะไรอะคะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนมีปัญหาหมดเลยเออทุกคนนู้นคนนี้แล้วคนแต่ละคนก็แตกต่างกันแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอ่ะเออแล้วเราเราก็เริ่มเมื่อเราเราเราเริ่มมองคนอื่นเราก็เริ่มกลับมามองตัวเองมันก็เริ่มแบบรู้สึกว่าอยากเข้าใจคนอื่นก่อนแต่พอถึงจุดหนึ่งเริ่มอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นแต่ว่าเข้าใจคนอื่นหรือเข้าใจตัวเองบางทีไม่ต้องเรียนก็ได้เป็นเรื่องของการที่เราอยากจะเข้าใจแค่ไหนพยายามที่จะเข้าใจแค่ไหนต่อให้เราไม่ได้รู้จิตวิทยาถ้าเราอยากจะเข้าใจเราเห็นอกเห็นใจผมว่ามันก็เป็นต้นทุนที่แบบสำคัญมาก
อืม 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 พอพี่โอเรียนจิตวิทยาแล้วอะค่ะ
ๆครับ
โอเคเราเรียนรู้อะไรต่างๆบางทีก็มาจากตัวเราเองจากประสบการณ์ของเราเองถูกไหมคะแล้วเราพอจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันมาใช้ในการทำงานหรือว่าเอาไปช่วยคนอื่นได้ยังไงบ้างไหม
จริงๆอันดับก่อนจะช่วยคนอื่นผมว่าต้องช่วยตัวเองได้ด้วยก่อน <laughs> หลายๆครั้งเราจะเจอ คนที่มีปัญหาเนาะเข้ามาด้วยความคาดหวังจากผู้คนที่อาจจะฟังเพลงตรงนี้แล้วคิดว่าเราจะต้องเข้าใจใน
อืม
situation ของเขาบ้าง เข้าใจว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยซึ่ง ก็เข้าใจนะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่คือมัน มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้พบเจอผู้คนที่เขาเข้ามาปรึกษามาระบายแล้วก็ก็ยินดียินดีที่รู้สึกว่าหลายๆคนก็มองเห็นเราเป็นเป็นคนที่เขาไว้ใจเนาะบางคน ไม่รู้จะคุยกับใครนะ
อืมใช่
เพราะยิ่งคนใกล้ตัวเนี่ยเราจะยิ่งรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขารู้
ไม่อยากให้เขาทุกข์ไปกับเราด้วยบางทีอาจจะคิดอย่างนั้น
ด้วยใช่แล้วก็บางคนก็รู้สึกว่าข้อมูลบางอย่างมันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างส่วนตัวมากๆคนที่อยู่ใน
ส่วนตัวมากๆ
circle ของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่สบายใจที่เขาจะพูดอันดับแรกอะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เราแบบเก็บเก็บจนมากแล้วเราไม่รู้จะหันไปทางไหนอะอันนั้นมันคือความทุกข์ที่แบบ ที่สะสม สำหรับผมการได้พูดคุยอะบางทีเราไม่ได้ต้องการแค่จะบอกใคร เราได้ฟังสิ่งที่เราคิด
อื
สิ่งที่เราพูดออกมาด้วย
ม
เราเหมือนได้ ได้สื่อสารกับตัวเองดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสำคัญมากเลยถ้าเราไม่ว่าเราจะอยู่ใน situation ที่มันยังไงหาหาที่ที่เราสามารถจะแบบพูดออกมาระบายออกมาอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นช่วยให้ทุกอย่างมันเบาลงได้หรือว่าจริงๆถ้าเราอยู่ในช่วงที่วิกฤตเงี้ย
อืม
แล้วเราไม่ได้บอกใครอ่ะมันก็จะ น่าห่วงมากนะเพราะว่าอย่างน้อยถ้ามีใครสักคนรับรู้เนี่ยมันก็อาจจะแบบสามารถช่วยเหลือแก้ไขได้ทันเวลา ยื่นยื่นมือไป ขอความช่วยเหลือบ้างมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่นะความหวังดีหรือความห่วงใยอ่ะมันมีอยู่แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะยื่นมาให้เราได้เลยทันทีถ้าเราเขาไม่รู้ว่าเราต้องการ ก็บางครั้งถ้าเรารู้สึกว่าได้พูดคุยกับเพื่อนสนิทที่เราไว้ใจหรือว่าคนในครอบครัวก็ สำคัญมากๆแต่เข้าใจนะแต่ละครอบครัวอาจจะไม่เหมือนกัน
อืมบางทีไม่กล้าคุยกับแม่กับพี่อ่ะ
บางคน ใช่ระยะห่างแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าลึกๆแล้ว
อืม
มันมีความรักความหวังดีอยู่เสมอแต่ว่าด้วยความที่เราเคยชินกับการที่เราไม่ได้ทำแบบนั้นนะบางครั้งการที่เราได้ open up ได้เปิดใจคุยกันหรือว่าการที่เราได้แบบแสดงความอ่อนไหวอ่อนอ่อนแอของเรา
อ่อนแอของเรา
ให้เขาเห็นเนี่ยเชื่อว่าความรักความหวังดีมันก็จะต้อง ไหลเข้ามาหาเราอยู่แล้ว
มาพูดถึงเรื่องเพลงดีกว่าเพลงของพี่ WANYAi หรือพี่โอส่วนใหญ่อกหักทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่
มันฟังแล้วมันเออมันก็มีทั้งความเศร้าและบางเพลงก็จะส่วนใหญ่จะใส่ความหวังการยอมรับอะไรอยู่ในนั้นเสมอมาถามตรงที่ว่าทำไมถึงส่วนใหญ่เป็นเพลงอกหัก
อยากทำเพลงรักบ้างแต่ว่ามันไม่ค่อย ถนัดเลยจริงๆแล้วก็เราก็เลยเป็นคนที่ทำที่ถนัดแล้วเข้าใจแล้วก็คิดว่าดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าเวลาที่เกิดความทุกข์อ่ะมันเป็นสิ่งที่มันเด่นชัดและเรียลเสมอกับเราไม่ได้พยายามที่จะทำให้มันเป็นคอนเซปต์นะแต่มันเป็นตัวเราที่เราเข้าใจมันแบบนี้จริงๆเวลาที่ทุกคน
อืม
enjoy อ่ะ ก็ฟังเพลงอื่นก็ได้นะแต่วันไหนที่แบบ มีความทุกข์อ่ะ ฟังเพลงนี้ก็ได้เราอยากให้เราอยากอยู่เป็นเพื่อนเขาก็คือถ้าผมเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งผมอาจจะไม่ใช่เพื่อนที่คุณนึกถึงเวลาที่แบบอยากจะไปปาร์ตี้อ่ะ แต่ว่าเวลาที่รู้สึกว่ามีเรื่องหนักๆก็อาจจะนึกถึงเราอะไรประมาณนี้
อืม แต่ฟังแล้วมันร้องไห้อ่ะพี่ร้องไงต่ออ่ะ
ร้องไห้ก็ดีนะครับจริงๆการร้องไห้ไม่ใช่สิ่งที่ ไม่ดีนะเราร้องไห้เพราะเราก็มีเหตุผลในความรู้สึกของเราเราร้องไห้แล้วเรารู้สึกสบายขึ้นเรารู้สึกได้ได้ปลดปล่อยความทุกข์ออกบางอย่างออกไปไม่อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยเศร้าจังเลยแล้วเราก็แบบไปทำให้ชีวิตมันแย่กว่าเดิม
นี่คือสิ่งที่พี่โออยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังอกหักใช่ไหมว่าจริงๆเราชีวิตเรายังมีความหวังอยู่ถ้าเรายอมรับมันนะคะ
มันจริงนะไอ้ความเศร้าความทุกข์ความเสียใจอ่ะมันจริงหมดแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่นั้นแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปแล้วเราก็จะ หายแต่ว่านั่นคือความสวยงามของ มนุษย์ของชีวิตมนุษย์อ่ะถ้าเป็นหนังเรื่องนึงอ่ะมันคงเป็นหนังที่แบบผมไม่รู้จะเรียกว่ามันเศร้าหรือมันจะสุขดีนะหนังเรื่องเนี้ยไม่ว่าคุณจะรักมันแค่ไหนมันจะจบลงอยู่ดีไม่ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน
อืม
มันก็จะผ่านไปอยู่ดีไม่ว่ามันจะทุกข์ เครียด หนัก โหดร้ายแค่ไหน มันก็ผ่านไปอยู่ดีแต่จริงในความเป็นจริงชีวิตมนุษย์อ่ะผมว่าไม่ว่าคุณจะสุขแค่ไหนอ่ะ คุณปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะมีตอนที่คุณเศร้าอยู่ดี
อืม
เพราะว่าต่อให้คุณสุขกับทั้งชีวิตอ่ะวันหนึ่งความสุขทั้งหมดนี้จะหายไปจากคุณวันหนึ่ง
ใช่
คนที่รักที่สุดก็จะหายไปจากเรา
อืม
มันก็ มันเป็นความจริงอ่ะที่เรา ปฏิเสธไม่ได้อ่ะแล้วเราต้องยอมรับมันดังนั้นอ่ะไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนก็เก็บไว้ไม่ได้
อืม
เออเฮ้ยแบบ moment นี้แบบ อยากจะเก็บไว้อะไรเงี้ยเก็บไม่ได้
อืม
moment ที่ ไม่อยากเก็บไม่อยากให้มีมันก็ต้องมี
อืม
นั่นแหละฮะมันเป็นชีวิต
ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง ในโลกที่มันช่างโหดร้าย
ได้ฟังเพลงขอบคุณกับแสงเดียวมันจะมีคำว่าโลกที่โหดร้ายคืนที่โหดร้ายพี่โอมองว่าโลกมันโหดร้ายจริงๆไหมคะ
ขอบคุณชีวิต
จริงๆผมว่าโดยธรรมชาติอ่ะ มันโหดร้ายอย่างอย่างสมมติว่าถ้ามองว่าโลกอ่ะ มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดอยู่แล้วสมมติว่าเรา เราเข้าไปอยู่ในป่าเราก็ อยู่ได้ไม่นานเราอาจจะตายเราไปเห็น สิงโตกินกวางเงี้ยจะมองว่าโหดร้ายก็ใช่หรือจะมองว่ามันก็เป็นแบบนั้นนะ
มันก็คือความจริงนั่นแหละ
ความจริง
แล้วเราจะอยู่กับโลกที่มันโหดร้ายยังไงอะคะ
ผมว่าการมองอ่ะสำคัญมากเลยว่ามองยังไงแล้วเราโอเค มองยังไงแล้วเราไม่ทุกข์มองยังไงแล้วมันเป็นความสบายใจ ถ้าเรามองแค่ว่าถ้าเรารวยแล้วจะจะไม่ทุกข์อ่ะมันก็ไม่ใช่เสมอไปเพราะว่าเราก็เห็นคนรวยที่ทุกข์ก็มี คนจนที่ทุกข์ก็มี คนจนที่เขาไม่ทุกข์ก็มี situation ไหนๆก็ตามที่เราอยู่อ่ะมันขึ้นอยู่ว่าเรามองยังไง เพราะว่าถ้าเรามองให้ดีให้เป็นอ่ะ เราก็จะไม่ทุกข์เราจะมองว่าเรามีห้าบาท หรือเราจะมองว่าโหเรามีตั้งตั้งห้าบาทหรือเรามองว่าเรามีแค่ห้าบาท
อืม
มันก็ขึ้นอยู่ว่าว่าเราอยากจะมองยังไงถ้ามองว่าโอ้ยฉันชีวิตฉันแย่มากเลย
อืม
ฉันไม่มีคนรักเลยชีวิตมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดีแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันก็มีข้อดีนะ ผมว่าไม่มีสิ่งไหน บนโลกนี้ที่มันมันมีแต่ข้อเสีย มันก็มีข้อดีแต่มองความจริงมองข้อดีของมันก็ได้นะกัน อย่างเพลงอยู่คนเดียว
ใช่
อยู่คนเดียวก็ดีแล้วเนี่ยมันเป็นการพยายามมองหาข้อดีบางอย่างทั้งที่จริงๆแล้วในตอนที่ผมเขียนเพลงนี้มันเขียน เพื่อปลอบ ตัวเองด้วยซ้ำไปผมพยายามมองหาข้อดีของการที่ <laughs> ที่เราอยู่คนเดียว มันก็มีข้อดีนะเพราะวันนี้เรา ก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจเรื่องเดิมไม่ต้องมาร้องไห้ให้ใครอ่าแล้วก็ เอ่อเราก็มีเวลาที่จะมารักตัวเอง
แต่ว่าฟังดูหลายๆเพลงมันเหมือนกับว่ารายละเอียดของความรู้สึกมันเยอะมากอะพี่โอเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องความรักเหรอคะหรือเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก่ง
โอ้โห ความเชี่ยวชาญเรื่องความรักมันเป็นคนที่มันประสบความสำเร็จเท่าไหร่เรื่องความรักผมว่าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องความรักน่าจะเป็นคนที่แบบว่า
อ่า
แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะมีความรักแล้วก็ยืนยาวยั่งยืนแล้วก็แบบอ่าอ่าใช่
อ่าแล้วมาโค้ชคนอื่นมา train คนอื่นได้
นี่นะความสัมพันธ์ต้องอย่างนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญเรื่องอกหักหรือเปล่าคะ
เชี่ยวชาญเรื่องความผิดหวังซึ่งผมว่า มันอาจจะเป็นตัวตนเราอ่ะด้วยความที่เรารู้สึกว่าตัวเองแบบแปลกแยกอ่ะไม่เหมือนคนอื่นเออแล้วก็ก็เป็นคนประหลาดจริงๆอ่ะหมายถึงว่า <laughs> เราอาจจะคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นดังนั้นเนี่ย แน่นอนเมื่อไหร่ที่เรามีความสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะต้องค้นพบว่า บางอย่างในตัวเราเนี่ย มันไม่ได้ ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นแบบที่เขาคิดเป็นแบบที่เขาต้องการก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าหลายๆครั้งพอมีความสัมพันธ์มันก็กลายเป็นว่ามันเฟลเฟลเพราะว่าตัวเราเองด้วยที่เราเป็นแบบนี้ซึ่งเราไม่ได้โทษเขานะแต่เราเป็นแบบนี้ดังนั้นหลายๆครั้งเวลาที่เขียนเพลงมันคือการแบบ เหมือนแบบ เปิด ทุกส่วนที่สงวนให้คนอื่นเห็นนะจริงๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเราแค่เวลาทำเพลงผมคิดว่ามันเป็นการสื่อสารที่แบบ ซื่อที่แบบจริงใจที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ความคาดหวังผม พยายามจะเซตไว้ ต่ำมากเลยก็คือถ้าใคร ใครฟังแล้วชอบก็ดีแต่ถ้าใครเฉยๆก็ก็ไม่เป็นไรสำหรับผมอะแค่มีคนที่
อืม
ได้แรงบันดาลใจหรือได้กำลังใจถ้ามีสักหนึ่งคนที่รู้สึกว่าเพลงนี้มันพยุงเขาไว้ในเวลาที่เขาจะล้มอะผมก็รู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จ ในการได้สร้างเพลงนี้แล้ว
อื
ดีใจแล้ว
ม ที่พี่โอบอกว่าเป็นคนค่อนข้างจะแปลกแยกก็คือเป็นคน introvert ในการที่เราเป็นคน introvert มันมีปัญหาต่อการทำงานไหมคะ
ในงานของผมอาจจะไม่มีเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าในในกับชีวิตที่ผ่านมา เราก็จะรู้สึกว่าเราลำบากนิดนึงในการที่เราจะเจอคนผู้คนแปลกหน้าหรือว่า เราต้อง พยายามที่จะ อยู่ท่ามกลางอ่ะเราจะรู้สึกว่า มันไม่ง่ายเลย แต่ว่าพอวันเวลาผ่านมาโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ เรียนรู้ว่าที่จะ ทำตรงเนี้ยให้มันง่ายขึ้นแต่เราต้องรู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยแหละเราจะรู้ว่าเรามี
อืม
limit แค่ไหนเราจะจัดการกับตัวเองยังไงเวลาที่เราแบบ ไปเจอคนเยอะปุ๊บเสร็จแล้วเราแบบ energy เราหมด เราจะซึมขึ้นมาเนี่ยเราจะจัดการยังไงต่อหลังจากนั้นแล้วก็มันจะมีช่องไฟที่เหมาะสมที่เราจะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกไปแบบนั้น ไปแจกจ่าย energy แบบนั้น ทุกวันอ่ะมันจะทำให้เราแบบ เราจะรู้สึกไม่ไม่มีความสุขละ เรียนรู้จากตัวเองมากขึ้นด้วยแล้วก็เรียนรู้วิธีการที่จะไป
อืม
ไปพบเจอผู้คนมากขึ้นก็จะทำให้เราแบบ โอเคกับตัวเอง
แล้วเราอยากจะแนะนำคนที่เขาเป็น introvert แล้วเขารู้สึกว่าเขาจะต้องออกไปใช้ชีวิตไงเขาต้องทำงานเจอสังคมอ่ะเดี๋ยวมีมีปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยเขาจะอยู่กับมันได้ยังไงโดยที่ ผ่านไปได้อะค่ะ มีมีข้อแนะนำไหมคะ
ในในวันเวลา นั้นน่ะมันก็ไม่ง่ายจริงๆผมคิดว่ามันลำบากที่ว่า เราต้องเราต้องแต่ละเรื่องเราจะต้องหาจุดที่มันรู้ว่าแบบไหนมันไม่โอเคสำหรับเราอ่าแล้วก็
อืมอืม
avoid สิ่งเหล่านั้นก่อนกับบางอย่างที่เราไม่โอเคแต่ให้น้อยที่สุดมันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้อะแล้วก็แต่ละคนก็คงมี
อืม
ข้อจำกัดไม่เหมือนกันซึ่งผมเองอะก็ใช้เวลากับสิ่งเหล่านั้นความที่เป็นคน introvert อะผมเข้าใจหลายๆคนที่ว่า เรา รู้สึกว่าเราแปลกแยก แต่จะบอกว่า มันไม่เป็นไร การที่เราเป็น introvert มันก็ ไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดอะไรแล้วเราก็แค่พยายามหาวิธีจัดแจงตัวเองจัดวางตัวเอง จะเข้าจะออกจะไปพบเจออะไรก็ ก็ต้องเรียนรู้มากขึ้นนิดนึงเออขอให้เราได้เรียนรู้ว่าตรงไหนบ้างที่มันเป็นสิ่งสำคัญของเราแล้วก็ มันไม่เป็นไร
อืม
สักวันหนึ่งเราเข้าใจแล้วเราก็จะอยู่ ในสังคมโดยที่เราสบายใจได้
บางคนมีความฝันว่าอยากเป็นแบบนั้นอยากเป็นแบบนี้แต่ในแง่ของการทำงานจริงๆอ่ะมันไม่สามารถที่จะไปตามนั้นได้แต่พี่โอดันเป็นคนที่ได้ทำงานตามความฝันพอเราได้มาทำงานตามความฝันเรารู้สึกยังไงก่อน
คิดว่าโชคดีจริงๆคิดว่าเป็นคนที่แบบโหทำไมโชคดีอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันคุ้มมากแล้วนะ คือได้ทำอะไรที่อยากทำได้มีคน ที่แบบเห็นประโยชน์ของงานที่เราทำอะไรเงี้ยได้แบบเลี้ยงดู ชีวิตตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวได้เรากำไรมากๆอ่ะเราเกินฝันมาเยอะแล้วอ่ะจริงๆถ้าวันหนึ่งเราจะ ไม่มีใครฟังเพลง WANYAI แล้วเราก็ไม่เสียดายเลยนะไม่เสียใจเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากๆแล้วอ่ะเออแล้วจะเอาโชคดีกว่านี้ได้ที่ไหนอ่ะความฝันสำหรับผมมันคือความฝันที่มันไกลๆอ่ะเราไม่เคยคิดหรอกว่า
อืม อืม
มันจะมาเป็นจริงอ่ะ ไม่คิด
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ทำมาตลอดคือไม่หยุด
อ่า
มันไม่ได้หยุดเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราต้องได้อะไร มันไม่ได้หยุดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา enjoy มากกว่า เฮ้ยมันมีความสุขอะมีความสุขที่ได้ทำอะทำไปเรื่อยๆเราก็ยิ่งมีความสุขมันสนุกไปกับมัน เมื่อก่อนเนี่ย ไปเล่นกีตาร์เล่นดนตรีอะเสียตังค์เพื่อไปเล่นน่ะยอมไปเล่นกัน เพื่อได้เล่นดนตรีอะเพราะว่าเรามีความสุข ดังนั้นทุกวันนี้มีคนมาจ้างให้เราไปเล่นด้วยนะโอ้โห
อืม
เพื่อจะให้เรา ให้เราเล่นดนตรีให้ฟังอ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออย้อนกลับไปอ่ะ น้อยกว่านี้เราก็ เรายังเรายัง happy เลยอะถึงแม้วันนึงวันหนึ่งคุณจะตายไปโดยไม่ถึงเส้นชัยอ่ะ
อ่า
แต่คุณก็จะทำมันอยู่ดี นั่นคือความฝัน คุณจะไม่หยุด เพราะว่าคุณไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องได้อะไร
อ๋อ
เพราะความสุขในแต่ละครั้งที่คุณได้ทำ มันคือหนึ่งก้าวที่คุณได้แบบ เข้าสู่ความฝันของคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแบบมีความฝันแล้วแบบ ถ้าฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้ฉันคงจะไม่อย่างนั้น
อืม
ผมว่าอันนั้นคุณลืมสิ่งสำคัญก็คือคุณคุณลืมว่าความสุขคืออะไร ในการที่ได้ทำสิ่งที่คุณฝันในการที่ ได้ทำสิ่งที่คุณรักอ่ะ ผมว่าบางคนที่แบบเขาทำงานอย่างอื่นแล้วเขาก็ไปทำอีกอันหนึ่ง โดยที่แบบไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเขาก็ทำเนี่ยผมว่านั่นน่ะนั่นคือความสุขที่มันจับต้องได้จริงๆ
อืม
ถึงแม้คุณจะไม่ได้อะไรก็ตามคุณก็ก็ทำ ถ้าคุณรักมันมากพอ
ค่ะ อืม
คุณจะ ไม่มานั่งน้อยอกน้อยใจกับ ความฝันเหล่านั้น
อืม พี่โอเคยเคยป่วยหนักถึงขั้นที่หมอบอกว่าอาจจะตายได้เลยหลังจากนั้นมันเปลี่ยนความคิดเราไปยังไงบ้าง
ความตายมัน มันมันอาจจะ แค่อยู่ตรงหัวมุมนี้เลี้ยวไปก็เจอแล้วอะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเรามั่นอกมั่นใจเสมอ ว่าเรามีแผนของชีวิตเรา แต่ว่าเราเดี๋ยวจะทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะ คุณไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ว่า ว่าคุณจะได้ทำสิ่งเหล่านั้น ว่าคุณจะมีปีหน้าว่าคุณจะมีอีกสามปีแผนห้าปีของคุณที่แบบ
แต่ยังไงเราก็ต้องมีแผนไม่ใช่เหรอคะพี่โอ
มีแผนเป็นสิ่งที่ดีฮะแต่เราอาจจะเรียง
อืม
priority ของเราได้ไม่ ไม่ไม่สมจริงเท่าไหร่เพราะว่าเราคิดว่า ร่างกายเนี่ย มันจะอยู่อีก สามปีห้าปีสิบปี เราจะน่าจะตายสักเจ็ดสิบแปดสิบอ่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเข้าข้างตัวเองแบบเฮ้ยต้องเก้าสิบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ว่า อาจจะวันนี้ก็ได้
อืม
จนวันที่เราป่วยจนจนเราที่เราเจอเหตุการณ์ที่แบบคนที่อาจจะต้องตายคือคุณนะครับ อ้าวผมของผมเหรอ จนที่คุณเห็นความจริงตรงนั้นน่ะมันอาจจะทำให้เราเรียง ลำดับสิ่งต่างๆในชีวิตใหม่อีกทีหนึ่ง เราก็ไม่รู้หรอกว่า เวลาของแต่ละคนมันมันมีอีกมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เราคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่มีค่าจริงๆแล้วอ่ะ อาจจะไม่ใช่เงินทั้งหมดที่เราหามาทั้งชีวิตหรือว่า ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรืออะไรก็ตามที่เราคิดว่ามัน มันก็คงมีค่านะ แต่มีค่ากว่านั้นจริงๆอ่ะ คือ เวลานี้
อืม
ปัจจุบันนี้ที่เรายังทำอะไรได้อยู่ และเรายังมีอิสระที่จะเลือกว่าฉันจะทำอะไรกับมัน มันคือสิ่งที่มีค่า ที่สุดแล้ว ถ้าดีดนิ้วปุ๊บคุณตาย
อืม
ทุกอย่างจบ ทุกอย่างไม่มีความหมายเลยเลยนะ อะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันมีคุณค่า เมื่อเราเรียงลำดับ โดยมองว่า ชีวิตเป็นของที่มันเปราะบางนะ และคุณไม่มีทางรู้เราอาจจะเริ่มเรียงมันใหม่
แสดงว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่โอคืออะไรเวลาหรือเปล่าคะ
เอ่อสำคัญที่สุดในชีวิตเหรอครับ สำหรับถ้าทางชีวิตผมคิดว่า ถ้าวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายอะไรเงี้ยเราก็จะกลับมาถามว่า เราได้ทำทุกอย่างอย่างที่เราควรจะทำแล้วหรือยังเราได้
อืม
รู้สึกว่าเราไม่เสียดายอะไร แล้วใช่ไหมเราได้ ทำหน้าที่ ทุกอย่างอย่างที่เราคิดตั้งใจแล้วนะเออเราไม่ได้รู้สึกว่ามีสิ่งไหนที่เรายัง ยังเสียดายยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยคือเวลาเป็นสิ่งมีค่าแต่ว่า มีค่ากว่านั้นคือเราได้ ใช้มันอย่างคุ้มค่า
อ๋อ
เรียกว่าเล่ามุมมองของมนุษย์หนึ่งคนให้ฟัง
ค่ะ
มากกว่าที่จะบอกว่าต้องคิดแบบนี้นะอะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องคิดแบบผม
อืม
<laughs> ถ้ามองเห็นประโยชน์อะไรจะหยิบไปใช้แล้วดีกับชีวิตผมก็ยินดีฮะแต่ว่า อย่าอย่าอย่าไป ยึดแล้วบอกว่าทำตามที่พี่โอบอกเลยอะไรเงี้ย
<chuckles> ค่ะขอบคุณพี่โอมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ